สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผม วันนี้มานำเสนอผัดกะหล่ำเจนะผม เจไม่เจก็ทำทานได้นะผม เราจะทำยังไงให้ ผัดกะหล่ำของเรามีความหอมกรอบและหวานนะครับผม ประมาณนี้ ดูเป็นอาหารแบบพื้นๆ เป็นอาหารที่แบบว่าทุกคนที่จะมองข้ามไป หนึ่งในนั้นก็คือผมแหละครับผมไม่ชอบทำ ไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ย คือมีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่พื้นๆ แต่วันนี้ได้สูตรมานะผม เราหั่นกะหล่ำลงไป แล้วก็เราจะใส่แครอทก็ได้ ใส่ เห็ดหอมก็ได้นะผม ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะผม ผมก็จะผัดเพียวๆไปเลยนะผม ผมล้างกะหล่ำเสร็จแล้วผมก็จะใส่วัตถุดิบก็จะมี เครื่องปรุงนะผม ก็จะมีน้ำมันหอยเจ ผงชูรสหรือว่าใส่รสดีเจนะครับผม น้ำตาลเกลือ นะครับผม แล้วก็เต้าเจี้ยวไป เราล้างกระทะให้สะอาด เทน้ำมันพืชลงไป ผมใช้ น้ำมันรำข้าว ผมใช้น้ำมันพืชถั่วเหลืองอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะผม ใส่เสร็จแล้วเราก็ ล้างกะหล่ำให้สะอาดเสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงรวมกันไปเลยนะผม แล้วก็เราค่อยผัดทีเดียวนะผม เราตั้งกระทะให้มันร้อนๆ ร้อนแสนร้อนนะผม ประมาณนี้ อันนี้ก็คือซอสแม็กกี้ใส่เข้าไปคือซอสปรุงรส พอกระทะมันร้อนจนมันเริ่มควันขึ้นกระโหมแล้วเราค่อยใส่ผักลงไปผัด ผัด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  คือใช้ไฟแรงๆนะผม หรือว่าไฟแบบว่า ลุกขึ้นบนกระทะเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้ มันจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขา คือมีความอร่อย มีความกรอบ ความ กรอบหอม หวานนะครับผม คือมันจะได้กลิ่นกระทะ เหมือนกลิ่นกระทะ เหมือนกลิ่นไม่ไหม้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่ไหม้อย่างนั้นนะ แบบมันเป็นกลิ่นหอมของเขาอะ น่ะรสชาติที่มันอร่อยนะครับผม ลองไปทำทานดูใช้ไฟแรงๆนะผม ผมเป็นคนที่ไม่ชอบทานผักกะหล่ำมากเลย แต่ผมได้สูตรนี้มาแล้วรู้สึกว่าอร่อยจริงๆนะครับผม ก็มีโอกาสก็เลยมาทำให้ดูนะครับผม ถ้าเราอยากจะเพิ่มสีสันเราก็ใส่แครอทไปใส่เห็ด เขาเรียกว่าเห็ดหอมนะครับผม ก็จะมีสีสันที่สวยงามนะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สวัสดี